ลงเมืองใหญ่เลยป่ะ สคูลดีกว่ามา
ลงลำครัวแรงกูจะให้แรงกูขึ้นเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษทีครับพี่ผมลืมเมืองมึงแหละเมืองมึงแหละมึงนำเลยมึงนำเลย
อีกอย่างไม่ใช่แรงกูคนเดียวยังมีชะตากรรมอีกสองคน
Hello hello number four
เฮ้ยเขาโทรมาหากูอะเลขเบอร์สี่อะบอกไม่อยากคุยกับมึงไงกู
อ่า
เย็ดโนโอเคโอเคโอเคเขาบอกเขาเบื่อที่หน้ามึงไอ้เหี้ย
แล้วถ้าเขาเป็นคนไทยขึ้นมา
ด่าแม่งเลยสัตว์ข้อหาหลอกดาวกู
เขาวที่แล้วมึงบอกผู้หญิงก็เป็นผู้ชายกูบอกแล้วว่าผู้ชาย
เขาอาจจะแบบเอารูป ผัวมาตั้งก็ได้
รูปผัวก็มีผัวแล้วจะมาตั้งทำหาอะไร <laughs> เราก็ไม่ต้องสนใจ
เอ้า มาตั้งไม่ได้ไงเอารหัสผัวมาเล่นอย่างเงี้ย
อ๋อแม่เขาไม่พูดแหละ
เอาอาจจะอยู่กับผัวก็ได้
บอกผัวหลับแล้ว
ผัวเหี้ย มึงยังไม่หลับเลยสัตว์เหี้ย
เกี่ยวอะไรกับกู
ชีวิตคนโสดเนี่ยไม่ไรเนาะ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นข้างบนนู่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 นขวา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 นาฬิกาขวานาฬิกาปาดขวาเพื่อหวังผล
กูเนี่ย
มึงเห็นไหมน่ะสามตึกนั่นน่ะมึงไม่เห็นแล้วสามตึกอ่ะสูงอ่ะ
กำลังไปอยู่
เออข้างหน้ามึงอ่ะมึงลงทีดิกวยเย็ดแม่มึง
เฮ้ยอย่ามาแย่งบ้านกูไอ้ควายพีมนี้จะทุเรศจัด
เออ แย่งอะไรเบอร์สี่กับบ้านกลางมานะเราบ้านสุดท้าย ไม่อะเบอร์สี่คนไทยอ่ะก็บอกแล้วว่าคนไทยอ่ะก็พูดก็รู้เรื่องอ่ะ
I need consumables.
ต้องเผยขอยาเฉยเลยฮะ
ลาวจ้อยนะ เอากูออกวัน
ไอ้เหี้ย
ว่า
กูไม่มีปืนแล้วว่ะกูมีแต่สโมก
กูมี กูมีแต่ยูซี่เหี้ย
เดี๋ยวขึ้นรถเมล์กันแบบเนี้ยต้องขึ้นรถเมล์
ทำไมวะ
อ่ะอยากขึ้นรถเมล์อะ
เออมึงไปบิ๊กซีใช่ปะ จะลูกชิ้นกับชานมไข่มุกมาให้กูด้วยโอเคโอเค
เฮ้ยมันไม่อร่อยจิมมี่ที่บิ๊กซีอ่ะไอ้เหี้ย
เพราะกูอยากกินนี่หว่าไอ้สัตว์
มึงก็ไปซื้อเองดิ
แล้วมึงซื้อให้กูไม่ได้เลยควาย
<laughs> นะ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวสาวๆตาม
สาวเหี้ยอะไรมีแต่ไอ้ไถ่
เจอเด็กเก่าอ่ะ รีบๆไปส่งรีบๆกลับดีกว่า
เขาไม่อยากเจอขี้หน้ามึงหรอกควาย
ไปไหนก็มัน ไปไหนก็เจอแต่เด็กเก่าอ่ะก็คนมันเคยฮอตอ่ะ
ฮอตเหี้ยอะไรร้อนอ่ะนะ
ไอสัตว์ทุกวันนี้ยังร้อนอยู่เลย
มึงอ้วนนะควาย
อ้าว อย่างน้อยเมื่อก่อนก็หล่อป่าวะตอนนี้ก็ต้องปล่อยตัวแล้วดิ อ่ะคนเขาไม่สมหวังกับความรัก
นั่นมันก่อน โง่ไงสัตว์
เออเหี้ยเจ็บจังวะ
เฮ้ยใครแม่งมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านกูวะ
เนี่ยคนที่ จะเป็นมาเป็นคนที่ใช่ก็คือคนเบอร์หนึ่งอ่ะ เบอร์หนึ่งไม่ตอบกูเลยวะ
เบอร์สี่ เขาไม่อยากคุยกับมึงอะเขาเป็นกูมาบอกกูอยู่
อ๋อขอรุนแรงหน่อยขอรุนแรงหน่อย
อะไร
เขาบอกไอ้ควายพูดอยู่ได้ไอ้สัตว์รำคาญ นะเขาบอกกูมา
อะไร
ใช่ละเบอร์หนึ่งคิดแบบนั้นล่ะ
เออ
อะไร
ใช่
เบอร์หนึ่งคิดกับเราแบบนั้นล่ะ
คิดอะไร
ใช่เขาบอกแค่เพื่อน
เพื่อนหาอะไรมันเป็นน้องมันรุ่นเดียวกับมึง
คิดอะไรวะ
พี่น้องพี่น้องไม่ร้องนะครับ
แกไม่สนใจเราเลยอะ
สนใจอะไรอ่ะก็เสียงพัดลมเบอร์สามมันดังใช่สนใจอะไร
เขาเรียกไม่ใช่เสียงพัดลมพายุมันเข้า
ใช่เหรอวะ ทำไมไม่ได้ยินไม่ได้นี่ไม่ได้ยินเสียงพัดลมเบอร์สามไหมนี่ไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียง
ก็ไม่รู้ก็หนูได้ยินอ่ะ
พัดลมเหรอวะ
แล้วหนูตัวใหญ่ปะ
มันเสียงลมอ่ะ
ทำไมหนูตัวใหญ่จัง
เสือกละเสือกละ
ไม่ใช่พัดลมพายุมันเข้า
เออ ใช่เหรอวะ ทำไมกูไม่ได้ยินเลยกูใส่หูฟังกันเนี่ยเปิดเสียงสุดเลยเนี่ย กูได้ยินแค่นิดนึงอ่ะเสียงนิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะ
อาจจะเป็นเสียงพัดลมกูก็ได้เพราะว่ากูนั่งหน้าพัดลมเลย
เออพัดลมมึงแหละเขาก็บอกอยู่พัดลมมึง
กูบอกว่าอาจไงอาจไอ้สัตว์รู้จักคำว่าอาจไหมไอ้ควายถือไอ้โง่
ปวดท้องว่ะแพท
สมองมึงนี่มีแต่ขี้เลื่อยนะไอ้เหี้ย
กูกินยาไปอ่ะ มันต้องด่ากูขนาดนี้เลยวะ
ด่าจะรูดบัวอะไรสัตว์มาดียัดแม่
ยังไม่มีลูกเลยเบอร์สองรับเป็นแม่ไหม เอ้ยเบอร์สองก็ตัวเองปะวะเบอร์สองก็ตัวเองปะวะกูนี่กูจะเอากับตัวเองเหรอวะเนี่ย
ไม่อะ
เอาไปเอามา
ลาวเหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์มึงอยากตายปะ
มาดิควายแบบอยากตายแบบ
I got supplies.
เฮ้ยบีพีแล้วเพื่อน มันเก็บมาให้เราได้ปะ
เห็นเป็นปืนเหี้ยอะไรสัตว์ถามโง่
เอาไอ้สัส กดเป็นปืนจานน่ะไหมวะ
ๆควายไงสัตว์มีแต่ควายนั่นน่ะ
เอาแล้วก็ทั้งเกมเลยดิเขาเรียกปืนจานกันหมดแหละ
มึงอะควายเนี่ย
อ้าวไอ้สัตว์ ปวดท้องว่ะแพทแบก เพื่อนๆไปก่อนได้ปะกลัวขี้ไอ้เหี้ยกูไม่บอก
ไม่ได้ เดี๋ยววงก็จะบีบแล้ว
ไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยาที่กินไปแม่งเริ่มอาการแล้วว่ะ แม่งมาเริ่มเครียดตอนนี้วะไอ้สัตว์
ได้ขาย
ไอ้ยานั่นน่ะไอ้ยาเหี้ยก็ไม่เขียวๆอ่ะ
มึงแถวกูมีเสียงปืน
มันเริ่มอาการแล้วอ่ะ ปวดท้องไม่ไหวแล้วแพทเล่นไปก่อนนะ เฮ้ย หารถให้กูด้วยนะกูไม่ไหวละ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาตัวกูไปแอบก่อน
ได้นะเว้ย
แอบได้ดิ เบอร์ไหนวิ่งมาวะน่ะ
กูได้ยินเสียงปืนว่ะ
เอ้า ก็เกมยิงปืนมันจะได้ยินเสียงอะไร ไม่ได้ยินเสียงพัดลมอ่ะ
กูได้ยินเสียงไอ้
<laughs> มึงเบาหน่อยก็ได้มันเบาสักเบอร์หนึ่งก็ได้ใส่เบอร์
ปืน ไม่เบากูร้อนหน่อยสัตว์กูอะไรกูอะ
เออมันหนึ่งไปละปวดท้อง จะตายแล้วนะ
ตายใช่สัตว์ ไอ้เหี้ยพีมวงก็จะบีบ
Marked a location. Marked a vehicle. I got supplies. I got supplies. Marked a vehicle.
กระเป๋าสามเอาเปล่า
เอาเอา
ในบ้านนะบ้านนะ
Fall back to safe zone. Marked a location.
สวัสดีครับ
ไอ้สัตว์วงบีบว่าพิมพ์
ดีป่ะเพื่อนเรามีรถไม่ใช่เหรอ
มีสโคปดีๆว่าพิมพ์คุณมีค้าอยู่
มีคูณสองอ่ะ
Marked a vehicle.
เออ
เอารถอยู่นี่เหรอ มาทำอะไร ที่นี่ ฮัลโหลแอร์ฮัลโหล
ว่าไง
ว่าไง
คิดถึงแอร์จังเลย
จ้า
ฮัลโหล จ้า คิดถึงอ้นจังเลย
จ้า
ทำไมเดี๋ยวนี้อ้นจัง
<laughs> ไอ้เหี้ย
ทำไมพูดจาแบบนี้วะ
อ๋ออ๋อ
แล้วเสียเหี้ยอะไรอ่ะ
แพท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 ไป airdrop กันดีกว่าไหม
ว่า
เดี๋ยว16คนเองไป
ไปเดี๋ยว
airdrop ดีกว่าปะเร็ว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 
ไอ้ดับไอ้ดับไปยังไงเพื่อน number one ไอ้ number four ไอ้ดับไอ้ดับ
เร็วสิมี่
ไอ้ดับ
ทำไมต้องต่อยด้วย
ไอ้ดับไอ้ดับ กูรู้นะมึงคนไทย พูดมาเหอะเพื่อน กูโดนหลอกดาวมาเยอะแล้ว ไป airdrop ดีเฮ้ย
ใจเย็นดิ
ข้างในมีรถสองคัน
โอ้ยมา ยิงเลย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  แล้วยิงให้โดนด้วยดิ เนี่ยยิงเลยเอายิงเลยยิงเลย
เฮ้ยพิมพ์มันจอด เฮ้ยกู ว่ากูยิงดาวเนอร์ เฮ้ย flare gun พิมพ์ flare gun
เฮ้ยแพทโดนยิงมีคนมามีคนมา
flare gun นะใครเก็บไปอ่ะ
ยิงคนก่อน เฮ้ยมีโคมา
คนเหี้ยอะไรไม่มี scope ให้กูเลยพิมพ์ scope คูณหกอ่ะ
เนี่ยที่ศพมีคนหกเนี่ย
ใครอย่าเพิ่งเก็บใครอย่าเพิ่งเก็บ
ก็มาเก็บดีคุยเร็วๆเพื่อนยิงแล้ว
M24กับคูณหกอันไหนดีกว่า
มีถามกูด้วย
เฮ้ย
แพ้กันมันไม่มีกระสุนแล้วแพ้กันมันยิงไปแล้ว
M24 กับ M24กับคาไหนดีกว่าขอพิมพ์
คาดีกว่า แต่ M24 แม็กมันใส่สามารถใส่แม็กได้ M24 ไม่ดีเท่าคาเอาแค่นั้นแหละ แล้วก็ reload ไวกว่าด้วย
และสรุปอันไหนดีกว่าไอ้สัตว์
เอ้าแล้วแต่คนจะคิดแต่ถ้าเรื่อง damage อะก็คาก็ damage แรงกว่านิดเดียว
กลัวคานิดเดียวก็เป็น damage เหมือนกัน
ใช่ปะครับ
ไหนมึงบอกพากูมา airdrop นี่มึงพากูไปฆ่าคนชัด
ก็มันเก็บกันไปแล้วอ่ะ จะเบอร์7ลูกเลยวะแม่งเก็บ ไปป่าหรือไงวะ เฮ้ยกูมีชุดใส่ได้แพทโอ้ชุดศพเฮ้ยนี่เลยที่กูโคตรอยากได้เลยชุดเนี้ยชุดซีซั่น11แม่งโคตรเท่เลยครับพี่น้องนี่ชุดเนี้ย
ชุดอะไร จะได้ยุ่งกัดไม่ตกใจหมด
แต่มันวิ่งแล้วมันสะบัดเว้ยแม่งเท่ แล้วมึงจะเอาโฮโลมาให้กูเพื่อ
กูไม่ได้เอาให้มันกูวางทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว
เนี่ยกูโคตรอยากได้เลยแล้วมันจะมีกระเป๋าไก่ด้วยเว้ย ใจเย็นๆดิ
กูมีแต่หัวไก่
จะเต้นกันดิใจเย็นๆดิใจเย็นๆรหัสนี้กูไม่มีท่าเต้น
ไม่
<laughs> ตายแล้ว อย่าเต้นไม่เต้นไม่เต้น
เอาวงไหม
ไปดิปะ ไปดิปะไปทุกคนปะทุกคนทุกคน รถกูติดว่ะ แพท <laughs> รถกูแรงไปหน่อย
รถคันนี้ก็ได้เนี่ย
รถกูติดอะ
รถคันนี้รถคันนี้
เมื่อกูได้ชุดเทพแล้วกูก็จะเก่งเว้ย กูเป็นงั้นแหละ เอ้ามีแวะด้วย สวัสดีครับนายหัวไก่
ยังไง
เฮ้ยเพื่อนต้องแบกเราแล้วนะเบอร์สี่
นั่นน่ะ แจมเลยไปแจมเลย
จะไปครับพี่ เนี่ยพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เนี่ยรถแดงรถแดงรถแดง เฮ้ย ทำไมตายกันหมดอ่ะ
Enemies ahead! Enemies ahead!
เอาทีมึงรถระเบิด
แล้วทำไมกูตายอ่ะแล้วทำไมกูตาย
มึงรถระเบิดไง
ไม่เป็นไรก็ถือว่าแลกกูไปแล้วกัน เฮ้ยกูกะจะยิงมันดิ
เดี๋ยวกูจะพยายามคุมแชมป์ไม่ให้
มัน ยิงไม่โดนกูแล้วมันก็ยิงโดนรถอ่ะมันก็ระเบิดเลย
Thank you. Thank you.
โอเคเพื่อนไม่ต้อง
ไม่
thank you กูเปรียบเสมือนคอสพระเจ้าผู้เหลือโลกสุดท้าย
ทำไมกูต้องตายด้วยวะกูต้องมาแลกไอ้กล่องสุดท้ายไหนกล่องเนี้ยกล่องที่มึงเก็บอยู่อะกล่องนี้แหละที่มันมาแลกกับกูตอนสุดท้ายอะแล้วกูก็ระเบิด โอ้แม่งเย็ดเลย กูชนน้องกี่คนมาแพ้ตอนขี่เมื่อกี้
สองเปล่าวะ
มันลงจากรถมาพอดีมาก มันก็โง่เนาะลงมาให้กูชน ต้องมานั่งดูเลยดูที่รักดีกว่า
เดี๋ยวใครก็ดูดูไปเถอะมึง
เออกูก็เลยดูทุกคนแหละ เฮีย ทำไมเบอร์สี่ไม่มีเอ็มโฟน้ำแข็งด้วยวะ
ใช่ไง
เออเอ็มโฟน้ำแข็ง
ไปดูเป็นคนน้ำแข็งหน่อยนะ
ทำไมวะ เติมเป็นหมื่นยังไม่ได้เลยเอ็มโฟน้ำแข็งนะ
เฮ้ย
<laughs> ได้แต่เอ็มโฟคุยอะไรมันก็ไม่รู้
Marked a vehicle.
เชียกูไปเอากระสุนเขียวให้เยอะๆก่อนไอ้สัส
จบเลยอ่ะกูตายอย่างงี้พวกมึงจะที่หนึ่งไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยเหลือหกคนเองเราสี่คนมาเหลือสอง เข้าวงไปเลยป่ะเราไปเล่นตรงนี้เลยดีกว่า เออเล่นไหนดีวะเล่นตรงเนี้ยบ้านนี้ก็ได้ ใกล้ๆเนินหน่อย เดี๋ยวจะไปเล่นเนินตรงกลางเลยอ่ะเนินตรงที่ว่าอยู่หลังโรงเรียนอ่ะตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้ไหมเนินตรงเนี้ยอยู่ข้างบนโรงเรียนเลย เรามีทั้งสี่คนน่าจะสู้ได้ เล่นเนินที่กู mark แหละ
Let's go!
เอ้าไม่มีคนขับ ไอ้แพ้เขารอมึงอยู่อ่ะ friendly จัดเลย
รอยเฮียอะไรเข้าวงไปก่อนเลยวงบีบแล้ว
วันนี้ เบอร์สี่ดูแลเบอร์หนึ่งดีๆนะ เอา ไปดิป่ะ ไปเลยไปเลยไปตรงไปเลยไปเลยไปเลยตรงเล่นกลางน้ำไหมเล่นกลางน้ำไหมกลัววงมันหนีมาตรงเนี้ย
ตอนน้ำ สามสาม
กูกลัวมันหนีมาตรงเนี้ยไปตรงแถวเมืองโบราณสถานก็ได้แต่แถวเนี้ยมันจะมีเนินให้เล่นอยู่ ไปเลยไปเลยไปเลยแพทมัวแต่คิดนานจังวะ
กูไม่ได้เป็นคนขับ เอากูเป็นคนขับนี่หว่า
<laughs>
เพิ่งเห็นเพิ่ง
ฮัลโหลแอร์ฮัลโหลแอร์ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่าไง
อะไร
ทำไมมันต้องตอบพร้อมกับไอแพดด้วยวะ
เอากูตอบแทนนะ
รำคาญโอเค แอร์รำคาญว่ะ
Marked a location. Location.
แพทเขาไม่รักพี่อ่ะเขารำคาญ
รำคาญอะไรพูดไม่ได้พ่อจะด่า
เออ
อ๋อแต่พ่อเล่น
เออเดี๋ยวก็โดนพ่อด่าหรอก
Marked a location. Location.
โอเค
เรื่องมันมาร์กตำแหน่งของกูอะไรวะ
มันมาให้เลยตรงนั้นไงแต่แล้วแต่จะเล่นเล่นตรงนี้ก็ได้ค่อยๆไป แต่ที่จริงเราเหลือต้องสี่คนเลยนะไม่น่ากลัวหรอก
สามไม่จัด
ค่ะ
เอาเหรอเออลืมนับกูไปโทษทีโทษทีกูหายไปแล้ว <laughs> ลืมไปกูเป็นแค่วิญญาณ <laughs> โทษทีโทษที กูคิดว่ากูเล่นอยู่
นายจะอยู่ในใจเราตลอดไป
ไม่อะมึงเอาที่หนึ่งให้กูไอ้สัส
โอเค
อย่างน้อยก็ให้รหัสกากๆได้มีแรงขึ้นมั้งวะ เดี๋ยวดูก่อนแต่ละคนคิวกี่คนละ
กูคิวไปหนึ่งเองไอ้สัตว์โดน
แพ้สอง แพ้หนึ่งเขาคิวสองให้คิวก็คนเดียวคนให้คิวน้อยจังวะ
กูโดนล้างไงมึงเข้าใจไหม
แอร์ scope ซูมหาเลย scope สามซูมหาเลย มีหก
ครับ
อะหกเปิดให้เต็มที่ไปเลยเปิดให้มันเป็นหกอะ
บอกเขา
ต่อแอร์เลย ของเพื่อนนะ ตากูลายแทนเลย ไม่น่าอยู่ฝั่งนู้นหรอกน่าอยู่ฝั่งเราเลยแหละ วินิจฉัยเอานะ
เฮ้ยเจอละ
เป็นไง
Enemies ahead.
ไอ้เหี้ยกูเดาผิดทุกอย่างเลยกูจะไม่เดาละ
Enemies ahead.
มึงมาให้มันเห็นเลยแล้วกูจะไม่เห็นเลยอยู่ไหน เพราะลืมไปกูตายแล้วนี่หว่า
มันน่าจะคนละตี้กันว่ะ
ไม่แอร์เปิดคูณหกไปเลยถ้าเกิดจะเอามาเคาะอะ
Enemies ahead.
หกไปเลยถ้าจะเอามาเคาะอะ ไหนๆฮะเห็นเลย
ไปชาร์จได้นะ
ชาร์จเลยชาร์จเลยไงก็ต้องเข้าวงอยู่แล้วขึ้นรถเลยแล้วก็เปลี่ยน
ไปชาร์จเลยชาร์จเลย
แอร์เปลี่ยนเป็น M4 เลย นอกสกานี่หว่า ถ้าขี่รถไปจะเลยตรงนี้นะ
ชาร์จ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 
ปัญหาดิ เบอร์สี่ขี่รถตามเลยก็ได้มั้ง มือก่อนเลย
มันปาโมกว่ะ
ให้เบอร์สี่นำไปก่อนเลยขี่รถนำไปเลยเข้าไปชาร์จคนแรกเลย แล้วที่เหลือแพ้ก็ support เบอร์สี่ดีนะ ต้อง support ดีๆนะ เข้าเลยเบอร์สี่วิ่งเข้าไปเลย เบอร์สี่เจ้าเชื่ออย่าแล้วก็จอดแล้วก็ยิงเลย จอดแล้วยิงเลยจอดแล้วยิงเลยโอ้โห สวยสวยอย่างนี้
ดาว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 
อีกตัวก็วิ่งข้าง แพ้ support เบอร์สี่ด้วย
กูจำได้ว่ากูยิงเอายิงดาวไปแล้วเพื่อนเรายิงไอ้นี่ไปแล้วเอ็ม
มี อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันน้ำในน้ำเราดูดิในน้ำอ่ะ
คนละที่กันในจัด
ใช่เหรอมันน็อกตีเดียวกัน
เออ คนละที่
มันน็อกไม่ใช่เหรอใช่เหรอมันวิ่งตายเลย
เพื่อน
นี่เหรอตายแล้ว เลย สวยสวย
บอกแล้วคนละที่ไม่เชื่อกูที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะโหวันนี้ที่หนึ่งเยอะจังวะ
แล้วก็พี่ นี่คนเรื่องเอาเรื่องครับวิ่งเข้าไปชาร์จเลย เชื่อผมอะไงก็ที่หนึ่งแต่อย่าเชื่อเรื่องการวางแผนนะ
เอ้ย ทำเราเก็บ
เรื่องการเดาเนี่ยกูเดาผิดตลอดเลยเต้นใหม่เต้นใหม่เบอร์สี่ นี่ถ้าเต้นคืนเดี๋ยวไม่เหลือเต้น จุ๊บได้ไงไข่จุ๊บอ่ะ เฮ้ยนายทำยังไงวะได้โฟนน้ำแข็งมาเนี่ยสูตรแทบตายเลยไม่ได้เลยหันหลัง